นักธุรกิจคนปัจจุบันหรือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะนพรัตน์จึงต้องพูดแบบโบราณโบราณก็คือ เธอจะทำอะไรก็ตามเธอต้องมีความอดทน ทำอะไรต้องอดทนต่อเนื่อง ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่เอาเปลี่ยนไอ้นี่ไม่เอาเปลี่ยนไอ้นั่นไม่ใช่หนึ่งนะอดทนสองอดกลั้นไม่พอใจอะไรไม่ใช่เปี้ยงป้างฉันเป็นคนเปิดเผยเปี้ยงป้างไปไม่ถูก
อืม
นะ เราควรจะต้องมีการอดกลั้น ฟังเขาก่อนคิดก่อนจะพูดจะโต้เถียงอะไรก็ต้องคิดก่อนอันที่สามต้องรู้จักอดออมการทำอะไรไม่ใช่กู้เงินสะบัดช่อกู้เงินธนาคารนะชีวิตผ่านมาจนวันนี้นะไม่เคยเห็นเลยการกู้เงินนะ เป็นสิ่งที่ทำให้ธุรกิจ success ไม่ใช่
อืม
เธอรู้ไหมคนเรานี่นะมีหนี้มีสินกู้เงิน นะเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นทุกข์การเป็นทุกข์เนี่ยคือการที่ขัดขวางอะไรรู้ไหมขัดขวางพลังในตัวเอง
อืม
ธนาคารมีไว้ฝากเงินกินดอกเบี้ยถ้าเธอไปกู้เงินธนาคารนะธุรกิจไหนธุรกิจนั้น ไปไม่รอด เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะจะต้องมีความอดทนและต้องคิดถึงเรื่องของการเงินให้มาก